คลิปนี้ตามมาดูกันนะคะว่าเช่ารถในเชียงใหม่ 1 วันเราจะไปที่ไหนกันได้บ้าง เน้นขับไม่ยากนะคะ อยู่ในเมืองไปไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ รับรองว่าถ้าเพื่อนๆดูแล้วไปตามได้แน่นอนค่ะ
เตรียมตัวออกจากที่พักกันแล้ว เรามาพักที่นี่เป็นครั้งที่2แล้ว และเพื่อนๆของเราก็ชอบผ้าปูที่นอนของที่นี่มากเลย เขาก็เลยแนะนำว่ามีร้านญี่ปุ่นที่เขาไปซื้อ
มีร้านมือสองแต่มันไม่ใช่มือสองนะ แต่มันไม่ใช่มือสองเป็นของใหม่ อยู่ตรงไหนอะคะ ถ้าของสวยๆเนี่ยจะอยู่เขาชื่อฮักจัง
หลังจากที่เราได้รับคำแนะนำ เราก็คิดว่าเราจะไปแวะที่นี่กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะว่าที่นี่จะมีอะไรบ้าง เหมือนกรุงเทพไหม ไปลองดูกันค่ะ
ตอนนี้เรามาเหมือนเป็นโกดังญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่ก็ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ เป็นที่ที่เกสต์เฮาส์เราแนะนำนะ ที่เกสต์เฮาส์ที่เราไปพักอ่ะ เขาก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น แล้วเขาก็แนะนำที่นี่มา วันนี้เราเช่ารถคันนี้มานะคะ เราก็เลยมาแวะที่นี่ก่อน ตอนแรกเรากะว่าจะใช้เวลาเพียงนิดเดียว แต่ดูแล้วอ่ะ น่าจะ ใช้เวลามากสักนิดนึง เขาจะมีอาคารเป็น A B C D E เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอาคาร E อ๋อ ที่นี่ชื่อ ฮักจังเจแปนเอาเลทค่ะ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะ อันนี้เป็นกระเป๋าเดินทางนะ เดี๋ยวเราพามาดูราคากันก่อนดีกว่าค่ะ แบบนี้ก็ประมาณ 690 บาท ไซส์ขนาดนี้ไซส์ใหญ่เลยนะ โหนี่ใบใหญ่นี้ เรายังไม่เห็นข้างในนะ ใบนี้790ค่ะ อุ๊ย แต่ที่สนใจเล็กน้อยก็จะเป็นนี่ไม่เล็กน้อยสนใจมาก ไซส์ขนาดนี้ อุ๊ยอันนี้น่ารักจัง
590 ก็น่าจะได้เวลาที่เราจะต้องไปต่อกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปห้วยตึงเฒ่ากันค่ะ จะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยนะ แล้วในนั้นก็จะมีร้านอาหารมีที่เที่ยวด้วยค่ะ ที่สำคัญไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะคะ ตั้งอยู่อำเภอแม่ริมค่ะ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี
มาที่นี่เราก็จะมาแวะเช็คอินตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้เขาก็เรียกว่าคิงคองฟางยักษ์ค่ะ บรรยากาศก็จะชุ่มฉ่ำสักเล็กน้อย เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวน้ำท่วมมาเองค่ะ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาต่อการท่องเที่ยวนะคะ อันนี้เราจะพาเพื่อนๆเดินไปดูตรง นาข้างๆเนี้ยค่ะ มีรวงข้าวด้วย สวยพอสมควร สามารถถ่ายรูปเล่นได้เลยนะ ส่วนบนตัวคิงคองนั้นก็ขึ้นไปได้นะคะ เพื่อนเราขึ้นไปว่าสูงมาก แต่เราไม่ได้ขึ้นไปค่ะ เพราะว่าวันนี้พอที่บอกว่าฝนเพิ่งตกไปก็จะลื่นๆสักเล็กน้อย ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปค่ะ เพื่อนบอกว่าลื่นอยู่พอสมควร พามาเดินเก็บบรรยากาศกันนะคะ ตรงนี้มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะ พอเราเดินไปได้สักพักฝนก็ตกค่ะ เราก็เลยทำไงดี ไปแวะกินข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ พักรอฝนแป๊บ อิ่มกับมื้อกลางวันกันแล้ว เราก็ได้เวลามาเก็บตกที่เที่ยวที่ยังเหลืออยู่นะคะ ตอนนี้แดดออกแล้ว เรามาเที่ยวฟาร์มแกะกันต่อค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง
เก็บให้มันสิลูก หนูเก็บนี่ หนูเก็บนี่ลูก
โอ้บาดมือหนูด้วยเหรอลูก
หนูเอายื่นมาดิลูกเอายื่นให้หมดเลย
ยื่นไปจับเบาๆ
อย่าให้มันดึง
หนุ่มเยอะแต่ถ้าหนุ่ม
สนุกสนานกันมาพอสมควร เดี๋ยวเราได้เวลาจะมูฟไปที่อื่นกันแล้วนะคะ มาเชียงใหม่ทั้งที เราก็ต้องไปไหว้อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยกันสักหน่อยค่ะ
โอ้ตัวน้อยเธอไปอยู่ข้างล่างเหรอ
จากตรงนี้อีกไม่ไกล เราก็จะต่อขึ้นไปวัดผาลาดกันนะคะ เป็นวัดที่ร่มเย็นมากๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ไปเห็นบรรยากาศด้วยกันนะคะ แค่ทางเข้าก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่น ร่มเย็นกันแล้วนะคะ เราเพิ่งเคยมีโอกาสได้มาวัดนี้ครั้งแรกเลยค่ะ ใครที่จะไปดอยสุเทพนะคะ ก็จะผ่านมาทางวัดนี้ด้วยค่ะ ทุกคนก็สามารถแวะเข้ามาได้นะคะ อย่าเรียกว่าแวะเลยดีกว่าค่ะ เรียกว่าต้องมาใช้เวลาที่นี่ให้ซึมซับบรรยากาศนานสักหน่อยค่ะ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะมีน้ำตกกันด้วยนะคะ สวยด้วยค่ะ ในวัดที่มีน้ำตก นอกจากมีน้ำตกแล้วเท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ ยังมีจุดชมวิวด้วยค่ะ จุดชมวิวที่ยืนจากตรงนี้แล้วมองไปเห็นได้ในเมืองบรรยากาศแบบเต็มตามากเลยค่ะ
ใบละ100ลูก สองใบร้อย เฮ้ยใครเขียนคิ้วให้อ่ะ
ตลกอ่ะ
เรากำลังขึ้นลิฟต์กันมาที่พระธาตุดอยสุเทพนะคะ ค่าลิฟต์ก็อยู่ที่คนละ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนใครที่มีแรงนะคะ ก็สามารถเดินขึ้นมาได้ค่ะ ทางเดินก็ไม่ถึงกับสูงมากนะ แต่พอดีเรามีสวมาด้วยก็เก็บแรงไว้ดีกว่าค่ะ เออ เดี๋ยวเราจะปิดทริปของค่ำคืนนี้ด้วยการพามาเดินประตูท่าแพกันนะคะ เป็นถนนคนเดินมีเฉพาะวันอาทิตย์ค่ะ ฟ้าฝนก็เป็นใจนะคะ เมื่อกี้ตกลงมาเทหนักมาก อันนี้คือซาแล้วนะ ให้เราได้เดินได้สักพักหนึ่ง ทริปของเรายังไม่หมดนะคะ ยังมีเที่ยวอีกหนึ่งที่กันค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะคืนรถตอน 11 โมงเช้านะคะ จะเป็นที่ไหน ก็รอติดตาม เดี๋ยววาร์ปไปตอนเช้าด้วยกันค่ะ
เออนี่ท่าแพ
ท่าแพเด็กเพราะเราอยู่ใกล้ๆท่าแพ
เออ
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวา อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้าย
อ๋อต้องใส่หน้ากากใช่ไหม
เช้านี้เราก็มีนัดที่จะมาแช่น้ำร้อนกันที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ นั่งรถจากตัวเมืองเชียงใหม่มาประมาณ 1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ เราออกจากที่พักประมาณ 6 โมงเช้านะคะ มาถึงที่นี่ 7 โมงที่นี่ก็เปิดแล้ว ค่าเข้าก็คือ 40 บาท แล้วก็มีค่าจอดรถอีก 40 บาทค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้บริการแช่เท้านะคะ เราเลือกระดับความร้อนได้เลยนะ อยู่ใกล้หน่อยก็จะร้อนมาก เดินออกมาห่างอีกหน่อย ก็จะร้อนน้อยลงค่ะ อันนี้อุณหภูมิกำลังสบายๆเลย หลังจากแช่เท้าเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมีจุดอาบน้ำให้เราด้วยนะคะ จุดนั้นต้องเสียค่าบริการเพิ่มค่ะ เป็นยังไงบ้างกับการขับรถเที่ยวเองในครั้งนี้ เราว่ามันก็คุ้มมากๆเลยนะคะ ไปได้หลายที่ด้วย แล้วก็ตามใจฉันเลยค่ะ ที่เที่ยวที่เราแนะนำให้ไปก็ไปไม่ยากเลยนะคะชอบที่ไหนแวะไปได้เลย หรือเพื่อนๆจะจัดเป็น one day trip ก็ได้นะคะ สำหรับ EP นี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ แนะนำติชมเข้ามาได้นะ พิมพ์คอมเมนต์หาเราได้เลย รับรองจะพยายามตอบทุกคำถามเลยค่ะ